คุณเด้นี่แกวาดเสาร์อาทิตย์นี่ครบหมดแล้วตอนนี้เดือดร้อนไงไอ้พวกเนี้ยที่มันทำให้ ข้าวของไทยเนี่ยด้อยเกียรติภูมิลงที่เรียกว่า discredit เนี่ย Vietnamese rice อีกรูปนะฮะ กับ อีกด้านหนึ่งเป็นไทย rice เนี่ย ตอนนี้คือความจริงฮะและความจริงที่เกิดขึ้นไม่ใช่พวกเราครับ คือคนที่ต้นเหตุว่ามันต้องการฟอกขาวข้าวเน่าข้ามทศวรรษขาเฉาข้ามภพข้ามชาติเฉาไปแอฟริกาเฉาไปญี่ปุ่นเฉาไปเกาหลีเฉาไปอเมริกาแล้วตอนนี้เฉาไปยุโรปแล้วเนี่ย เพราะว่าเขากลัวว่าเฮ้ย มึงตะบี้ตะบันหลอกคนไทยว่าข้าวเน่า10 ปีกินได้ แล้ว บอกคนไทยอีกด้วยว่าไม่ต้องตรวจไม่ต้องตรวจสบายใจได้คนไทยไม่ได้กินข้าวนี้แน่นอนเพราะจะส่งออกตอนนี้ถามเลยคนไทยที่ต่างประเทศซึ่งหนึ่งเป็นร้านทำอาหารเนี่ยเขาบอกเลยว่าต้องคอยแจ้งกับลูกค้ารวมทั้งถึงแปะไว้ในเมนูเลยนะฮะว่าข้าวร้านนี้ไม่ใช่ข้าวนำเข้าจากไทย เพราะเขาไม่กิน เขาไม่กินมันก็กลายเป็นการตลาดเตะหมูเข้าปากหมาตอนนี้ข้าวเวียดนามขายดีข้าวจีนขายดีข้าวอินเดียขายดีข้าวกัมพูชาขายดีที่เป็นแบบนี้เพราะใคร ถามผู้ชมสิใครเป็นคนทำลายเกียรติภูมิของข้าวไทยเขาไม่กินแล้วเขาไม่กินแล้วเพียงเพื่ออะไรเพียงเพื่ออะไรเดี๋ยวดูนะฮะอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แต่ตอนนี้ไอ้อ้วนไร้ยางอ้าปากเห็นลิ้นขี้ข้าเลียขนหน้าแข้งเพราะอะไรทนฟังสั้นๆกรุณาจับทีนไว้อย่าเอามายันหน้าจอเพราะว่ามันหน้าจอของท่านแล้วมันอาจจะท่าผิดมาโดนหน้าผมถ้าตัดไม่ทันจับทีนไว้หรือยังจับทีนไว้แล้วฟังสัก40 วิครับว่าอ้าปากเห็นลิ้นไก่อ้าปากเห็นลิ้นขี้ข้าติดขนหน้าแข้งฟังครับ
อยากให้กำลังใจท่านนายกยิ่งลักษณ์ครับก็อยากให้กลับนะครับถ้ากลับมาได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องดีเพราะว่าแฟนคลับหรือประชาชนที่เคยเห็นผลงานท่านและก็พึงพอใจกับท่านก็อยากให้ท่านกลับมาโดยเร็วๆนะครับผมเองผมก็รอต้อนรับท่านอย่างเต็มที่เหมือนกันในฐานะอดีต นายกรัฐมนตรีซึ่งก็เป็นที่เคารพรักของทุกคนและก็เป็นที่รักของผมด้วยนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยปัญหาเนี่ยเบาที่สุดนะครับเพราะเรื่องต่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าเรื่องจำนำข้าวก็ดีจริงๆเรื่องจำนำข้าวยังต้องการการพิสูจน์อีกหลายอย่างอันที่สองคือไม่ใช่ท่านทุจริตเป็นเรื่องท่านโดน157ไม่ปฏิบัติหน้าที่ มีปัญหานะครับโดยไม่รับผิดชอบ
อันนี้ผมตัดออกนะ อันนี้พอให้ฟังพอเป็นเชื้อให้ปะทุนะให้คนดูไม่ง่วงมันสรรเสริญต่อท่านเป็นนั่นท่านเป็นนี่อันโน้นอันนี้ประชาชนอันนั้นคดีนั้นก็ล้มคดีนี้ก็เลิกคดีนั้นก็ฟ้องไปแล้วตอนนั้นไม่มีความผิดหรอกเนี่ยโอ้โดนกลั่นแกล้งเนี่ยไกลแค่157ไม่ใช่การทุจริตเฮ้ย157เนี่ย ถ้าไม่ใช่ทุจริตมึงทำบ้างดิไอ้อ้วนมึงทำดิ มึงทำบ้างสิให้ได้คดี157แล้วไม่ทุจริตเนี่ย เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่บอกไงที่อ้าปากก็เห็นลิ้นขี้ข้าเลียขนหน้าแข้งเนี่ย อ้าปากปั๊บรู้เลยนะไอ้ที่ไปเปิดโกดังนะฮะสถาปนาข้าว10 ปีขึ้นมามันไม่ใช่ข้าว10 ปีหรอกเขาบอกมันเป็นเปลี่ยนข้าวมันเปลี่ยนข้าวนะเปลี่ยนข้าวเสร็จปั๊บโดนจับไตได้พอจับไตได้เพราะว่าเขาบอกว่าโอ้โหข้าวทำไมมอดปลวกเยอะงี้ซาวน้ำ15น้ำโน่นโน่นโน่นเดี๋ยวหุงได้บ้างหุงไม่ได้บ้างแล้วก็ทำเป็นส่งตัวอย่างไปสำนักข่าวโน้นสำนักข่าวนี้ คนเขาก็จับไตได้ว่าเอ้ยข้าวมันไม่ใช่กระสอบมันไม่ใช่ทำไมเราไม่เห็นเลยข้าวมาจากไหนยังไงทำเป็นอ้างว่าส่งไปกรมวิทยาศาสตร์ถามรัฐมนตรีสาธารณสุขนะไอ้ส้มตำมะละกอต้มใบละมะกอกินเนี่ยก็ตอบไม่ได้มันบอกว่าไม่ได้ดูรายละเอียดไม่รู้ว่าข้าวมาจากไหนมันกลัวตอบแล้วติดคุกไงมันเลยบอกไม่รู้มาจากไหนไงอ่ะงั้นเรารู้แล้วมันคือการฟอกขาวยิ่งลักษณ์ให้กลับบ้านถึงแม้ว่าคดีไม่รู้จะว่ายังไงแหละแต่ก็จะไปหลอกควายต่อไงมันมีทักษิณกลับคุกทักษิณกลับคุกทักษิณจำคุกทักษิณตอแหลถ้ากลับมาจากนี้ยิ่งลักษณ์แอนละแน่ยิ่งลักษณ์แอนละแน่ยิ่งลักษณ์แอนละแน่เงี้ยจะกลับมาไหม ก็มันก็จะหลอกไงข้าว10 ปีเนี่ยยังดีอยู่เลยเห็นไหมเนี่ยรัฐบาลทหารเนี่ยขังข้าวไว้เอาออกมาข้าวก็ยังดีอยู่เลยข้าวกินได้ไม่มีพิษคนใดไม่ต้องกลัวอะไม่ต้องกลัวผลตรวจเป็นยังไงไม่ได้กินหรอกเดี๋ยวส่งออกไปอะชี้หายแล้วตอนนี้ชี้หายไปแล้วพอชี้หายมาบอกว่ามันไม่ใช่สาระเนี่ยอยากระบายข้าวตอนนั้นเองก็อยากขายได้มึงขายได้200-300 ล้านมั้งฮะยังไม่พอดอกเบี้ยแต่ละวันของไอโครงการข้าวเน่าเลยมาฟังนะฮะเพราะนั้นจิ๊กซอมันต่อกันมากขึ้นว่าความจันไรนะมันเป็นขบวนการ งั้น คนดูอย่างเราก็ถามแล้วกันไอ้ข้าวที่ส่งไปเนี่ย พนันเลยวันนะแค่บอกว่าส่งแลบปั๊บกูฟันธงเลยมันต้องกินได้มันต้องเป็นข้าวดีเพราะไม่รู้เอาข้าวมาจากไหนแล้วเป็นจริงตอนนี้ก็มาแถลงให้ลูกน้องมานั่งกลืนน้ำลายเอื้อกๆเดี๋ยวเคยดูนะที่ให้ดูเนี่ยคือบางอันเนี่ยมันอาจจะเงียบๆหน่อยแล้วค่อยๆตอบเนี่ยนักข่าวก็ถามอยู่สังเกตนะเขาบอกมันเหมือนภาพเก่าเดจาวูตอนที่ไอ้ณัฐวุฒิไอ้เต้นน่ะมันตอบนักข่าวแล้วพี่ครับทำไมพี่ตอบไม่ได้ฮะขายมาซื้อไปเนี่ยมันจะยากเย็นเลยฮะเนี่ยผมเป็นนักข่าวเนี่ยมาทำงานเนี่ยไม่ได้งานก็โดนด่านะก็เห็นบอกไปซุ่ม 2-3 วันทำอะไรไม่ได้เรื่องอะไรเลยมันก็นั่งจิบมันจิบถ้วยเปล่านะไม่มีแล้วตอนนั้นถ้วยเปล่าจิบกาแฟถ้วยเปล่าเขาบอกว่าอีภาพนี้มันกลับมาอีกแล้วด้วยการแสดงของคณะละครกระบือบันเทิงครับเดี๋ยวไปเรียงดูนะฮะเริ่มต้นไปดูก่อนว่าไอ้ตกลงที่เราสงสัยว่าข้าวเน่า10 ปีส่งไปแลบตกลงมันใช่ข้าว10 ปีไหมฟังนะฮะ
ต้องอย่างนี้ครับต้องบอกว่าอย่างนี้ไม่ใช่ข้าว10 ปีนะครับต้องบอกว่าข้าวที่เราได้รับการตรวจ ได้รับการส่งมาจากกระทรวงพาณิชย์มีคุณค่าทางโภชนาการ ก็คือหมายความว่าคาร์โบไฮเดรตไขมันมีแร่ธาตุวิตามินไม่แตกต่างจากตัวข้าวที่ จำหน่ายและก็บริโภคอยู่ในท้องตลาดในขณะปัจจุบันนะครับนี่คืออันที่อยากจะส่งสัญญาณนะครับแต่ข้าวที่ทางกระทรวงพาณิชย์ส่งมานั้นผิดมาตรฐานสินค้าการเกษตรเรื่องในเรื่องของวัตถุปลอมปนสิ่งปลอมปนเกี่ยวกับในเรื่องของ เศษซากของแมลงและก็ตัวแมลง ตัวมอดที่มีชีวิตที่ไม่ควรมีแต่มีนะ
อันนี้เก่งนะเนี่ยกลัวติดคุกนะก่อนอื่นมันไม่ใช่ข้าว10 ปีนะฮะ <laughs> เพราะว่าเป็นข้าวที่ส่งมาจากกระทรวงพาณิชย์ก็บอกแล้วไงมันก็ต้องถามว่ากระทรวงพาณิชย์นะไปขุดข้าวมาจากไหน ถูกไหมมันไม่เห็นนี่ขนาดสั่งของเนี่ยสั่งของไปสมมติสั่งสร้อยเนี่ยนะอามิทิสของเราไปเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็ต้องมาถึงปั๊บมันก็ต้องถ่ายวิดีโอฮะเอากล่องมาวางแกะดูเอ้ยมันบิ่นมันนู่นของครบไม่ครบจะได้ไปเคลมเขาได้ไอ้นี่อยู่ดีสถาปนาขึ้นมาเองไว้ว่าข้าว10 ปีไว้ แถมพอถูกจับได้ ว่าเอ้ยทำไมกระสอบใหม่ทำไมเรียงตั้งเดอย่างกับลมแวก้าขนาดนั้นนะข้าวจันไรเลยว่าตั้งเป็นหมอนดันหลอบพิลโล่เลย10 ปีเนี่ยฮะ ก็เลยมาแถลงวันนี้อ๋อไอ้ข้าวเนี่ยเขามาล้างโกดังเนี่ยเดี๋ยวนักข่าวจะมาก็เลยมาจัดใหม่ถุงมันเก่าก็เลยเปลี่ยนใหม่นะโอ้พอเปลี่ยนใหม่เสร็จแล้วทางมันก็เลยตั้งตรงอย่างนี้แล้วก็เลยไม่ได้พ่นว่ามันขอโน่นโน่น56 57ก็เลยไม่ได้พ่นแต่ทั้งหมดนั้นนะมันเอาข้าวเก่าโกยเข้าไปโอ้โหประชาชนไม่ได้กินหญ้าประชาชนไม่ได้กินข้าวเน่าอ่ะไปดูนิดหนึ่งก็เป็นไปตามที่เราบอกแหละนะที่ให้ดูเนี่ยอย่าเพิ่งรำคาญเพราะว่ามันอาจจะมีช่วงบางช่วงที่เขานั่งฟังนักข่าวถามแล้วก็อึ้งแต่ให้สังเกตกิริยาท่าทางผมถามว่ากิริยาท่าทางอย่างเงี้ยเหมือนเด็กที่โกหกแล้วถูกจับได้หรือไม่ไปฟังครับว่าไอ้ที่มันมีถุงใหม่มันต้องเปลี่ยนกระสอบใหม่เนี่ยมันเป็นการหวังดีและต้องรักษาคุณภาพของการเก็บไว้เพื่อจะได้รู้ว่าข้าว10 ปีมันอยู่ได้และรับประทานได้เอาฟังครับ
จาก การที่อคส.ได้เข้าไปจัดเรียงกองตามที่พี่บอกมาคือก่อนหน้านี้มันมีการประมูลข้าวในกองไปแล้ว แล้วก็มีการจ่ายข้าวสาร ออกไป มันก็เป็นกองสเปะสปะ ไม่เรียบร้อยนะครับ แล้ว จากการขนย้ายถ่ายเทเนี้ยครับ ท่านจะเห็นว่ากรรมกรเนี่ยเขามีขอเกี่ยวกระสอบข้าวขึ้นมาครับ และทีนี้ข้าวเนี่ยมัน10 ปีมาแล้ว กระสอบมันก็10 ปีมาแล้ว มันมีการฉีกขาดแล้วก็ผุกร่อนของกระสอบทำให้กระสอบฉีกขาด กระสอบฉีกขาดแล้วข้าวมันก็จะ ออกมาจากกระสอบ อันเนี้ย หัวหน้าคลังสินค้าที่ดูแลรับผิดชอบเนี่ยครับ ก็จะต้องนำกระสอบใหม่นะครับมาตักข้าวส่วนที่มัน ที่กระสอบที่มันเสียเนี่ยกลับ เข้าไปใส่ในกระสอบแล้วก็เอาไปเรียงไว้ ในกองจึงจะเห็นว่ากระสอบเนี่ยเป็นกระสอบใหม่ไม่ได้กระสอบสีคล้ำหรือเก่าเหมือน ข้าวที่เก็บไว้10 ปีครับครับผม ใช่ครับ ไม่มีการสับเปลี่ยนข้าวเอาข้าวเดิมครับ ที่แตก กลับเข้าไปซึ่งอันนี้มันก็เป็นความรับผิดชอบของเจ้าของคลังที่เก็บข้าวสารด้วยเขามีหน้าที่ตรงนี้รับผิดชอบปริมาณข้าวที่เก็บในคลัง ถ้าหัวหน้าคลังอคส.ที่ดูแลอยู่เห็นว่า ข้าวจำนวนนี้มัน กระสอบมันแตกหรือว่าหกเลอะเทอะพื้นเนี่ยก็จะแจ้งเจ้าของคลังที่รับผิดชอบอยู่เจ้าของคลังเขาก็จะนำกระสอบใหม่แล้วมาเปลี่ยนเอาข้าวเดิมใส่ไปในกระสอบใหม่มันจึงสีมันจึงแตกต่างกันครับผม
ตกลงไอ้ข้าวที่ส่งไปแลบเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเป็นข้าว10 ปีหรือไม่ ทุกคนตอบเหมือนกันนะเพราะกลัวติดคุก ไม่ใช่ข้าว10 ปีนะไม่ใช่ข้าว10 ปีเป็นข้าวที่ส่งมาจากกระทรวงพาณิชย์จำได้ไหม ไปถามไอ้รัฐมนตรีใบมะละกอรักษามะเร็งมันก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้าวมาจากไหนเพราะมันรัฐมนตรีสาธารณสุขไงเขาบอกว่าเขาต้องมาตรวจสอบข้าวที่ส่งจากกระทรวงพาณิชย์ไงนักข่าวถามข้าวมาจากไหนไม่รู้ไม่ได้ดูรายละเอียดเวเลยเป็นรัฐมนตรีมึงดูอะไร ฮะมึงดูอะไรไม่ดูรายละเอียดมันไม่กล้าตอบไงตอบกลัวติดคุกถามเมื่อกี้กรมวิทยาศาสตร์ ข้าว10 ปีตกลงบริสุทธิ์สะอาดจริงไหมเดี๋ยวก่อนอื่นมันไม่ใช่ข้าว10 ปีนะฮะเป็นการพิสูจน์ข้าวที่ส่งมาจากกระทรวงพาณิชย์นะฮะมันก็ต้องถามไงกระทรวงพาณิชย์ไปเอาข้าวมาจากไหนมันตอบไม่ได้แล้วอะเพราะมันถูกเปิดโกดังไปแล้วว่า เจ้าสาวส่งตัวเข้าหอไปแล้วมึงจะพิสูจน์ตรงไหนว่าไปเสียบริสุทธิ์กับใครมาบ้างมันก็ต้องไปถ่ายโอลิแฟนตอนส่งเข้าหอสิเว้ยตอนนี้มันเปิดไปแล้วมันโจ๊ะไปแล้วเสร็จไปแล้วตกลง พอจับไตว่าเอ้ยทำไมกระสอบเป็นอย่างนี้กระสอบใหม่ทำไมตั้งโดเดอย่างนี้ทำไมไม่มีตัวหนังสือข้าวมาจากไหนก็ไม่รู้นะทั้งหมดเนี่ยโกหกเพื่อจะเอายิ่งลักษณ์กลับบ้านถูกไหมอคส.องค์การคลังสินค้าถึงมาแถลงก่อนหน้านี้ว่าอ๋อมันมีการเข้าไปทำความสะอาดโน่นโน่นนี่นี่นั่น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 วันนี้เอาจับมานั่งอยู่เนี่ยนะเห็นไหมเห็นน้องไหมเขานั่งโอ้โหคือน้ำลายเอือกเอือกกูจะพูดไงดีวะต้องพูดมาให้กูติดคุกนะเขาก็ไม่ได้พูดนะว่าเป็นข้าว10 ปีเขาก็บอกว่าเนี่ยเข้าไปปั๊บเนี่ยกองมันทลายอยู่เนี่ยมันเป็นไรมันต้องเลยเนี่ยไอ้ กรรมกรก็ต้องเจาะออกมามันก็ถุงมันก็ขาดถุงก็ขาดก็ต้องเปลี่ยนใหม่โอ้ยเป็นข้าวเก่าข้าวเดิมแค่โกยเข้าไปนั่นเองถามจริงเชื่อไหมเวลาไปขึ้นศาลหลักฐานแค่นี้ก็เชื่อไหมถ้ารู้ว่าคนก็จับผิดมันก็ต้องเฮ้ยเอานักข่าวไปแต่แรกกุญแจ3ดอกถ่ายเปิดกันมันล้มทลายยังไงโกยยังไงถุงเก่าเก็บไว้ยังไงถูกไหมไอ้ข้าวนี้อยู่ไหนมันเป็นข้าวอะไรเพราะว่าไอ้ข้าวเหล่านั้นเนี่ยมีคนไปแจ้งจับอีกแล้วนะ คุณเรืองไกรมั้ง เพราะไอ้ข้าวมันเป็นของกลางเอวออกมาหุงได้ยังไงมาดูนะฮะจากคลิปเมื่อกี้น้องชายเสื้อเหลืองที่บอกว่าเข้าไปเนี่ยเก็บเขาไปเก็บกวาดให้มันสะอาดนะข้าวถุงมันก็แตกนะก็กวาดเข้าไปนั่นเองเป็นการดูแลบำรุงข้าวมาดูนะคนดูเนี่ยเขาไม่โง่นะที่ผมมาบางอย่างนะมีประมาณแบบเกือบ100หน้าผมแคปมา8หน้าไปดูนะฮะนี่ ภาพเอาขึ้นมาก่อนผมอ่านตามนี้แล้วกันบางทีมันเรียงไม่ตรงกันภาพนี้คุ้นๆเหมือนตอนที่นักข่าวถามณัฐวุฒิกับบุญทรงใช่เลย ถ้ามันคุ้นเนี่ยลางมาแล้วน้องลางมาแล้วเนี่ยน้องราศีจับแล้ว ราศีจับแล้วน้องนะฮะน้องราศีจับแล้วผมบอกแล้วทีมติดคุกอ่ะคือทีมกระทรวงพาณิชย์ กับไอ้ทีมรับรองข้าวเนี่ยนะก็ต้องตอบให้ดีตอบไม่ดีติดคุกนะทักษิณกลับคุกทักษิณกลับคุกคราวนี้ลากไอ้ยวงเนี้ยไปด้วย นะยิ่งลักกลับบ้านนะยิ่งลักก็ลากคนเข้าคุกไปด้วยเสียดายเงินภาษีจริงๆนะฮะกระสอบยังเปื่อยเอาง่ายๆ ตักข้าว10 ปีไปทิ้งแล้วเอาข้าวมาเรียงใหม่เปล่าเขาสงสัยได้ไง มีอะไรพิสูจน์นะหรือวิดีโอยังทำไม่เสร็จ วิดีโอยังทำไม่เสร็จเหรอ หาบริษัท production กระบือบันเทิงไม่ได้เหรอบัฟฟาโลเอนเตอร์เทนเมนต์ไม่ได้เหรอ ยังไม่มีใครทำให้ใช่ไหมเดี๋ยวมีคนถามนี้สักพักมีวิดีโอนะเว้ยมีวิดีโอมาให้ดูนะแล้วจะเชื่อไปถ่ายเมื่อไหร่ยังไงมาต่อเนี่ยขอดูกล้องวงจรปิดนี่ไงวงจรปิดมันเสียเพราะว่ามอดชัยหมดแล้วมอดชัยสายไฟขาดหมดแล้ว10 ปีเลยไม่เหลือเนี่ยเรียงใหม่เท่ากับผักชีโรยหน้าเนี่ย เท่าไหร่10,000%นะหน่วย10ร้อยพันหมื่นเนี่ย ถูกไหมไม่ใช่ข้าว10 ปีก็นี่ไงคนสงสัยแล้วมันไม่คิดจะถ่ายวิดีโอก่อนที่จะแกะกล่องเวลาของเขามาส่งบ้านนะ การตรวจสอบคุณภาพเนี่ยเขาบอกเนี่ยมันเปลี่ยนง่าย ล่วงหล่นแบบนี้แล้วกวาดเข้าไปในนะโดยปากเท่านั้นหลักฐานคือปาก และน้องคนนี้ราศีน้องจับนะพี่ปากพระล่วงด้วยน้องราศีจับมากเลยตอนนี้นะน้องชื่ออะไรพี่ไม่ทราบพี่ไม่รู้จักพี่ไม่ได้เกลียดน้องเลยแต่ว่าน้องเข้าใจเลยน้องก็ประมาณว่ากลืนน้ำลายเอือกเอือกเอือกเนี่ย งั้นคนเนี่ยไปแสดงความเห็นกันมากมายกระสอบยังเปื่อยอคสระวังติดคุกนะตกลงเป็นข้าว10 ปีเปล่าเนี่ย แล้วไอ้ที่ตักเข้าไปใหม่ที่บอกว่ามันข้าวกองเดิมเนี่ยมันข้าว10 ปีไหมแต่ที่สำคัญคือตอนนี้คนกลัวอะไรรู้ป่ะ ที่คนกลัวคือเอาพวกเราเนี่ย ตอนนี้ซื้อข้าวเนี่ยไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนเอาข้าว10 ปีออกมาก่อนแล้วเอาข้าว5 ปีเข้าไปใส่โกดังไว้และไอ้ข้าว10 ปีออกมาขายยัง ข้าว10 ปีออกมาขายหรือยังตอนนี้ก็ไม่กินข้าวอ่ะอย่าว่าแต่ฝรั่งบางค่าเราก็ไม่กินผมเนี่ยงดข้าวมาสัปดาห์แล้วกินแต่กับ นะกับน้ำสมุนไพรอบข้าวเพราะฉะนั้นเพราะอะไรเพราะไม่รู้มันเป็นข้าว10 ปีเปล่าต้องไปกินข้าวกล้องไปกินข้าวกองทัพธรรมไปกินข้าวจิตรลดาเนี่ยเอาโฆษณาให้ นะ ไม่ไปกินงี้หมดแล้วไงต่างประเทศเขาก็เฮ้ยข้าวมันไปถึงไหนแล้วก็แปลว่าไอ้ข้าว10 ปีเนี่ยมันออกไปแล้วฮะเอาข้าว5 ปี3 ปีมาสวมไว้ฮะนะออกไปแล้วออกไปไหนคนเลยถามอย่างเงี้ยไปดูนะฮะนี่ถามขนาดว่า ต่อไปนี้เนี่ยหลังจากนี้ข้าวที่ขายอยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านค้าทั้งหมด ช่วยบอกได้ไหมคะว่ามันเป็นข้าวเนี่ยมาจาก10 ปีหรือไม่ใช่10 ปีนี่คือความห่วงของประชาชนผ่านนักข่าวฟังครับ
คือก่อนหน้านี้ค่ะสภาผู้บริโภคอะค่ะเขาเคยมีข้อเสนอว่าข้าวที่ บริษัทเอกชนประมูลไปได้อะค่ะเวลาก่อนจะวางจำหน่ายในซองหรือในถุงอะไรเงี้ยค่ะให้หมายเหตุไว้ว่าเป็นข้าวจาก10 ปีอะไรเงี้ยค่ะ
ติดฉลากเอาไว้อะค่ะทำได้ไหมคะ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวทางอคสคงต้องไปดูในรายละเอียดนะแต่ว่าคืออย่างที่ผมกราบเรียนนะครับว่าถ้ามาตรฐานเป็นอย่างนี้สั่งที่คุณหมอบอกไว้เมื่อกี้นะครับท่านทิบดีว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันก็ไม่มีความแตกต่างกันนะครับแต่ในรายละเอียดตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปดูอีกทีนึง
3 คนเนี่ยราศีจับนอนเรียงกันเลยนอนตะแคงหัดนอนตะแคงไว้นะหัดนอนตะแคงนะ <laughs> หัดนอนตะแคงไว้เลยนะในพื้นที่ซึ่งเป็นที่ตบรางวัลของผู้ซึ่งรับประทานอาหารเม็ดตาจรันจันไลเนี่ยต้องนอนตะแคงฮะนะคุณต้องหัดนอนตะแคงเพราะนอนหงายที่ไม่ทอฮะลุกไปขี้กลางคืนกลับมาก็ไม่มีที่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นคุณต้องหัดนอนตะแคงนะ3ท่านเนี่ยราศีจับมากเลยนะแต่รู้เลยระวังมากข้าว10 ปีกินได้ใช่ไหมครับเอาก่อนอื่นไม่ใช่ข้าว10 ปีนะน้องเป็นข้าวที่ส่งมาจากกระทรวงพาณิชย์อันนี้ฉลาดอันนี้อาจจะรอด <laughs> อาจจะรอดไม่รู้นะแต่ดูแล้วท่านราศีจับ3 คนแล้วดูแล้วราศีจับเนี่ยต้องนอนตะแคงเรียงกันเหมือนปลาทูเข่งอะนะนอนแคงไปนะแล้วก็ถ้าอาจจะไม่พอต้องหักหัวนิดนึงงอเข่านิดนึงเนี่ยอยู่ได้อยู่ได้เนี่ยอันที่เห็นเนี่ย ฟังดูแล้วขำแต่มันเป็นความจันไรอัปยศหนสูของวงการข้าวคนไทยก็ไม่เชื่อถือข้าวแล้วเพราะถ้าเลือกได้เราก็ไม่กินงั้นกรุณาระบุไว้ด้วยว่าข้าวที่อยู่ในถุงเนี่ยซึ่งปกติอายุ1 ปีเนี่ยมันเป็นข้าว10 ปีซึ่งเอาออกมาจากโกดังแล้วหรือเปล่า อ่ะประเทศเราต้นทางข่าวยังคิดอย่างเงี้ยแล้วประเทศอื่นที่เขาจะซื้อข้าวอ่ะเขาไม่มานั่งฟังหรอกฮะเขาไปซื้อจีนซื้ออินเดียซื้อเวียดนามสะดวกกว่าสบายกว่าถูกกว่าใหม่กว่าอันนี้ความชี้หายมาเยือนเพื่ออะไรใครชดใช้ได้บ้างไอ้อ้วนเองชดใช้ได้ไหมไม่ต้องมาบอกว่าคนอื่นด้อยค่ามึงนั่นแหละเป็นกระบวนการด้อยค่าทำลายข้าวไทยอย่างที่เคยทำมาแล้วด้อยมาแล้วด้อยอยู่แล้วด้อยต่อไปเมื่อครั้งข้าวเน่าคราวก่อนใช้หนี้8 ปีไม่หมดเนี่ยกว่าจะกู้เกียรติภูมิออกมาได้เนี่ยข้าวไทยตกอันดับไปกี่ปีปีนี้รับรองข้าวไทยตกอันดับอีกแน่ อันนี้ไม่ใช่ยินดีแต่ว่าเฮ้ยมึงแก้ปัญหาดิ แก้อย่างที่แก้ไว้เนี่ยไม่ใช่มาเนี่ยท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยท่านก็เดี๋ยวจะกลับมาคดีของท่านเนี่ยก็157ไม่ใช่ทุจริตถ้าไม่ทุจริตทำเลยทำเองเลยภูมิทำเองทำบ้าง เองลองหาคดีใส่ตัวเอง157จะได้ไปเถียงว่ามันไม่ทุจริต นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ชาวบ้านเรียกร้องขนาดนี้แล้วนึกภาพต่างประเทศเขาจะล่ำจะลือไปถึงไหนผลมันเลยเกิดไงคนขายอาหารไทยที่เป็นเพื่อนผมบอกแล้วเนี่ยหนึ่งที่ร้านเนี่ยแปะไว้ในเมนูเลยแปะหน้าร้านเลยว่าร้านนี้ไม่ได้ใช้ข้าว import จากไทยแลนด์เพราะว่าจะได้ตัดปัญหาแม่คนดูเขาถามคนกินเขาถามเฮ้ยข้าว10 ปีป่ะ คนไทยยังถามแล้วต่างประเทศก็ไม่ถามเขาก็ไปซื้อข้าวจีนข้าวเวียดนามข้าวแคนโบเดียถูกไหมข้าวอินเดียป่ะจบ